สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยนะครับซึ่งเขียนโดยคุณเปลวสีเงินคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิด วันนี้เป็นไทยโพสต์ฉบับวันเสาร์ที่5เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2567 คุณเปลวให้ชื่อว่าประเทศกับความมั่นคง เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับเริ่มต้นคุณเปลวบอกว่าอย่างนี้ครับ สันติสุขชาวโลกกับชาวเรา กำลังจะถูกสงครามทุกข์ เข้ามาแทนที่ทุกขณะแล้วนะครับ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมมีอะไรเล็กๆน้อยๆเอามาบอกกัน แต่ว่าสำคัญในทางเกื้อสุขบำบัดทุกข์เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน คืออย่างนี้ครับ หลายเดือนจนผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ผมเคยนำเรื่องที่หลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมวัดป่าห้วยกุ่มอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ สร้างโรงพยาบาลที่จังหวัดเลยเนี่ยเอามาบอกกล่าวกัน ปรากฏว่าไม่กี่วันมานี้แหละครับสุภาพสตรีคณะลูกหลานหลวงพ่อสายทองท่านหนึ่ง มาขอบคุณและก็บอกถึงความคืบหน้าดังต่อไปนี้นะครับ กราบขอบพระคุณคุณลุงเปลวสีเงินที่กรุณาเป็นสะพานบุญให้ค่ะ อาคาร10ชั้นโรงพยาบาลเลยงบประมาณ500ล้านบาทได้สำเร็จประโยชน์ หลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมน้อมถวายกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้หลวงพ่อกำลังสร้างอาคารผู้ป่วยใน6ชั้นโรงพยาบาลสิรินธรจังหวัดขอนแก่น คาดว่าจะแล้วเสร็จเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยงบประมาณ150ล้านบาทค่ะ โดยชั้นที่1กับชั้นที่2จะเป็นคลินิกแผนไทย แผนจีนและก็คลินิกดูแลผู้ป่วยระยะกลาง ชั้น3จะเป็นผู้ป่วยเด็ก ชั้น4เป็นผู้ป่วยศัลยกรรมและกระดูกชายและ ICU เด็ก ชั้น5ห้องพิเศษ ชั้น6พิเศษสงฆ์ค่ะ ตอนนี้งบประมาณในการก่อสร้างยังขาดอีกประมาณ70ล้านบาทค่ะ หลังจากโรงพยาบาลสิรินธรจังหวัดขอนแก่นสำเร็จแล้วหลวงพ่อมีดำริจะสร้างอาคารผู้ป่วยในและตึกฉุกเฉินโรงพยาบาลชนบทที่ขอนแก่นต่อด้วยงบประมาณ200ล้านบาท จึงขออนุญาตคุณลุงโปรดเป็นสะพานบุญนำพาศาสนิกชนที่มีจิตศรัทธาในการสร้างโรงพยาบาลกับหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมวัดป่าห้วยกุ่มอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ โดยสามารถร่วมทำบุญได้ที่ ชื่อบัญชี วัดป่าห้วยกุ่ม ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่ บัญชี 647-2-42764-8 ทวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 647-2-42764-8 ติดต่อขอใบอนุโมทนาบัตรจากทางวัดและสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คุณวิจักรอัศวลาภหมายเลขโทรศัพท์ 081 587 5999 081 587 5999 หรือ ID Line WJ5559 WJ5559 ทางคณะลูกหลานหลวงพ่อจะนำส่งรายชื่อผู้โอนและยอดเงินร่วมทำบุญน้อมถวายหลวงพ่อในวันมุทิตาจิต 16 ตุลาคมนี้ที่วัดป่าห้วยกุ่มนะคะ กราบขอบพระคุณคุณลุงเปลวสีเงินเป็นอย่างสูงค่ะ เนื้อหาใจความก็มีประมาณนี้แหละครับคุณเปลวบอกว่าอย่างนี้ครับ พุทธบุตร พระผู้เป็นเนื้อนาประเสริฐทุกวันนี้ไม่เพียงสงเคราะห์โลกด้วยธรรมะเท่านั้นนะครับ แต่ว่าท่านยังสงเคราะห์ด้วยสังคหวัตถุเช่นนำสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียน สร้างสาธารณสถานให้ชาวบ้านเห็นกันอยู่ทั่วประเทศ และด้วยพระมหากรุณาธิคุณของกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์ทรงรับโรงพยาบาลเหล่านั้นไว้ในการดูแลของพระองค์ ทำให้โรงพยาบาลมีเครื่องมือแพทย์มีหมอมีพยาบาลมีบุคลากรทางการแพทย์ให้บริการดูแลรักษาผู้ป่วย ทั้งชาวบ้านและพระสงฆ์ครบครัน เราทั้งหลายนี่นะครับ ได้เกิดเป็นคนไทยอยู่ในแผ่นดินไทย ในความเป็นชาติอันมีพระมหากษัตริย์และสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นที่ยึดเหนี่ยวเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ นับได้ว่าเป็นบุญวาสนาของเราทั้งหลายยิ่งนักแล้วนะครับ เบื้องต้นนี้เนี่ยผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งจากวันนี้ไปเราทั้งหลายจงอย่าใช้ชีวิตประมาทเป็นอันขาดนะครับ ข้าราชการนักการเมือง รวมถึงคณะรัฐบาลอันใดเป็นไปในทางอสัตย์ชั่วร้ายละได้โปรดละครับ วางได้ก็โปรดวางเถอะครับประโยชน์ตนเนี่ยเอากองไว้ก่อน แล้วนำประโยชน์ชาติแบกใส่บ่าใช้สัมมาทิฏฐิคือแนวคิดที่ถูกต้อง ความเห็นชอบตามทำนองคลองธรรมแบกชาติแบกประชาชนฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคที่จะถาโถมโหมกระหน่ำเข้ามาและที่เข้ามากัดกร่อนบ่อนเซาะอยู่ภายในนานแล้วเนี่ย ให้มันจางให้มันคลายแล้วก็ให้มันหายไป อย่าให้คนเนรคุณอาศัยความเมตตาอารีของไทยเราพอได้ไออุ่นแทนที่จะสำนึกคุณกลับเหิมเกริมรวมกลุ่มคิดจะตั้งอาณาจักรเถื่อนซ้อนในราชอาณาจักรไทย เราต้องจัดการนะครับ จะปล่อยให้คนพวกนี้กำแหงหาญในบ้านเมืองต่อไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ได้หรอกครับ วันนี้เรายังไม่เห็นภัยประเภทมอดกัดไม้ปลวกในฝาบ้าน ถ้าเกิดละเลยนอนใจไม่กำราบเนี่ยมันจะเติบโตแล้วก็เติบใหญ่ขึ้นในภายหลังได้ ในภาวะที่คนไทยเลือกงาน และมีแรงงานไม่พอในธุรกิจอุตสาหกรรมจนต้องนำเอาแรงงานต่างชาติเข้ามาทั้งที่ถูกกฎหมายและก็ผิดกฎหมายรวมทั้งที่ลักลอบเข้ามาเนี่ยตกประมาณ20ล้านคนน่าจะไม่ต่ำไปกว่านี้แหละครับ ตอนนี้คนไทยเรามีอยู่66ล้านคนในจำนวนนั้นเนี่ยเป็นคนสูงอายุเกือบ20%นะครับ ในขณะที่ประชากรไทยปัจจุบันเนี่ยตายมากกว่าเกิด ในปี 2566 เด็กเกิดไม่ถึง 500,000 คนแต่คนตายเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า 600,000 คน ก็มีการประมาณการกันว่าในอีก 50-60 ปีข้างหน้าเนี่ยประเทศไทยจากประชากร 66 ล้านคนจะลดลงเหลือเพียงแค่ 33 ล้านคนเท่านั้นนะครับ แล้วลองย้อนไปดูความเป็นจริงที่ทั้งรัฐและราษฎร์มองข้าม ปัจจุบันเนี่ยนะครับแรงงานต่างชาติในประเทศไทยเนี่ย น่าจะราวๆสัก 20 ล้านคน แรงงานบางชาติเนี่ยกำลังยึดถิ่นยึดจังหวัดยึดภาคขยายตัวกันไปตามลักษณะสังคมไทยที่เป็นสังคมม้าอารีไปเรื่อยๆนะครับ กระทั่งในกรุงเทพเอง บางโซนบางเขตเนี่ยเป็นอาณาจักรยึดครองของแรงงานต่างชาติไปแล้วนะครับ อยู่อาศัยทำงานหาเงินไม่ว่าหรอกครับแต่นี่ให้อาศัยและเป็นงูเห่าในอ้อมอกของชาวนาเนี่ยได้ไออุ่นก็ฉกกัดแผ่แม่เบี้ยไปในทางตั้งถิ่นตั้งแก๊งยึดการค้าแผ่ขยายวัฒนธรรม ทั้งทางการกินการอยู่การสังคมรวมไปถึงด้านภาษาสถาปนาผู้ทรงอำนาจขึ้นคุมถิ่นเหนือรัฐโดยใช้เงินเนี่ยฟาดกระบาลเจ้าหน้าที่ให้เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ซะ พวกนี้ออกลูกออกหลานขยายเผ่าพันธุ์ในประเทศไปเรื่อยๆแล้วนะครับแล้วก็เริ่มขยับขยายรวมกลุ่มแล้วสร้างเงื่อนไขขึ้นมา ตั้งข้อเรียกร้องทวงสิทธิ์ต่างๆนานาที่ตัวเองเนี่ยมีไม่ได้จากแผ่นดินที่เข้ามาขออาศัยเขาอยู่ อย่างเช่นขอสิทธิ์ในการรักษาสิทธิ์ในการเข้าโรงเรียนกระทั่งสิทธิ์ที่จะชักธงชาติร้องเพลงชาติของตัวเอง ตั้งโรงเรียนสอนภาษาตัวเองบนแผ่นดินไทยเรียกว่าเหิมเกริมเลยขีดเนรคุณไปแล้วนะครับ แรกๆเนี่ยก็ขอหลบฝนแค่หัว ค่อยๆขยับคอเข้ามา จากคอก็ไปถึงไหล่ จากไหล่ก็กระเถิบเบียดเข้ามาในคอกทั้งตัวทั้งฝูงเลยไทยซึ่งเป็นม้าอารีจากเจ้าของคอกเนี่ยขืนปล่อยไปเรื่อยๆแล้วก็ คงต้องถูกพวกแรงงานต่างชาติยึดคอกคือประเทศแล้วตัวเองต้องออกไปยืนข้างนอกในฐานะคนไร้คอกแทนแน่ๆนะครับ บรรพบุรุษพม่าที่เคยยกทัพมาราวีหวังว่าจะยึดไทย ถ้ายังมีวิญญาณล่องลอยอยู่เนี่ยเห็นวันนี้แล้วคงจะอายยันขี้เถ้าเลยนะครับร้อยแผนพันแผนที่กูเค้นสมองหวังบุกมายึดไทยจากปีพุทธศักราช 90 ต่อเนื่องไปจนถึงปีพุทธศักราช 2310 ยาวนานกว่า2ศตวรรษเนี่ย กูยึดไทยไม่ได้แต่วันนี้พม่าเมืองแตกไร้งานไร้อนาคตในสภาพของคนหนีตายเนี่ย มารับจ้างใช้แรงงานบ้างเล็ดลอดหลบหนีเข้ามาบ้าง ใช้เงินฟาดกระบาลเจ้าหน้าที่เข้ามาบ้าง อาศัยคนไทยไม่ทำงานเลือกงานแถมยังมีพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยใช้พวกแรงงานต่างชาติเป็นเครื่องมือในการปั่นกระแสอีกต่างหาก ในด้านของสิทธิเสรีภาพบ้าง ด้านสิทธิมนุษยชนบ้าง พรรคการเมืองหวังผลในทางการเมืองภายในรับใช้การเมืองตะวันตกที่เป็นลิ่มคอยทิ่มตำในรอยแยก มากันทีละร้อยคนพันคนหมื่นคนแสนคนไม่กี่ปีพม่านับสิบสิบล้านเนี่ยกระจายแทรกซึมเข้ามายึดเงียบประเทศไทยจากเหนือจรดใต้เรียบร้อยแล้วนะครับ รอแต่สุกงอมวันไหนลุกฮือขึ้นมาพร้อมๆกันประกาศหยุดงานทั่วประเทศวันนั้นเนี่ยคนไทยจึงจะงัวเงียและตื่นขึ้นมา ไทยอยู่ในกำมือแรงงานพม่าเบ็ดเสร็จไปแล้วหรือเปล่า เป็นเมืองขึ้นทางแรงงานเรียบร้อยไม่ว่าในทางภาคธุรกิจอุตสาหกรรมการผลิตธุรกิจประมงธุรกิจการเกษตรธุรกิจ SME ธุรกิจก่อสร้าง ธุรกิจการค้ารวมทั้งคนหุงข้าวคนซักผ้าคนเลี้ยงลูก คนปัดกวาดถูบ้านคนพยาบาลผู้ป่วยกระทั่งคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็มี เมื่อวานนี้ครับวันที่ 4 ตุลาคม นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม บอกว่าวันที่ 7 ตุลาคมเนี่ยจะประชุมกตร.นายกจะเป็นประธานแต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่ ในความเห็นผมเนี่ยนะครับผมซึ่งหมายถึงคุณเปลวเนี่ยนะครับ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรอันดับหนึ่งที่มีคุณสมบัติครบถ้วน จะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตามพระราชบัญญัติตำรวจและตามกฎกตร.ตรงนี้ไม่น่าห่วง แต่ถ้าเกิดว่าผิดไปจากนี้เนี่ยตัวนายกนั่นแหละครับที่น่าห่วงด้านคุกด้านตารางนะครับ วันต่อไปคือวันที่ 8 ตุลาคมรองนายกภูมิธรรมบอกว่าจะนำเรื่องการแต่งตั้งเลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยเข้าคณะรัฐมนตรี สภาความมั่นคงแห่งชาติที่เรียกกันว่าสมช.เนี่ยชื่อก็บอกชัดๆอยู่แล้วนะครับว่าเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญระดับความมั่นคงของชาติ แต่ว่าการเมืองแปลงสภาความมั่นคงกลายเป็นศาลาคนพักงาน หรือว่าศาลาคนเศร้าเอาเก้าอี้เลขาสมช.ไปเป็นเก้าอี้เสริมให้คนอกหักบ่อยครั้งนะครับ ลูกหม้อสมช.ที่อยู่กับงานความมั่นคงโดยตรงเนี่ยน้อยคนนักที่การเมืองจะให้เขาเติบโตในสายงานแล้วขึ้นมานั่งในตำแหน่งเลขา แล้วคนนอกที่มานั่งเก้าอี้ปลอบใจเคยแก้ปัญหาที่บั่นทอนความมั่นคงของชาติได้สักเรื่องหนึ่งไหมครับไม่มีเลยครับไม่มีเลย ในขณะที่ประเทศชาติบ้านเมืองตอนนี้เนี่ย พูดได้คำเดียวนะครับหวาดเสียวแล้วก็อันตรายสุดๆด้านความมั่นคง ทั้งจากภายนอกแล้วก็ภายในที่พวกนอกชาติทั้งหัวดำและหัวแดงเนี่ย กำลังกัดกร่อนบ่อนทำลายทั้งใต้ดินและบนดิน เห็นพูดกันบอกว่ารอบนี้จะตั้งนายฉัตรชัยบางชวดรองเลขาธิการสมช.ขึ้นเป็นเลขาธิการสมช.ผมอนุโมทนาสาธุด้วยเลยนะครับคุณภูมิธรรมนี่คิดถูกแล้วครับอย่าเสี่ยงเอาคนนอกสายงานมาเสียบเลยนะครับ คุณฉัตรชัยเนี่ยก็เป็นลูกหม้อ ปีที่แล้วก็โดนเบียดไปทีนึงแล้วนะครับปีนี้ต้องให้เขาจะได้มีเวลา3ปีสารงานภาคใต้อย่างต่อเนื่องให้เป็นผลสำเร็จขึ้นมาขอย้ำนะครับ นับจากปีนี้เนี่ยสภาความมั่นคงจะให้เป็นตุ๊กตาเสียกระบาลไม่ได้ ใต้ดินบนดินตอนนี้มันชัยกันปลูกหมดแล้วนะครับทุกการสู้รบจะแพ้จะชนะกันก็ตรงข่าวกรอง ของเราเนี่ยการเมืองเอาสภาความมั่นคงไปเป็นกระชอนกรองกะทิจนอ้วนเป็นด้วงสาคูไปแล้ว นายกแพทองธารต้องทำให้เห็นอยู่บ้านเป็นลูกเพื่อพ่อแต่อยู่ทำเนียบต้องเป็นนายกเพื่อประเทศชาตินะครับเชื่อผมนะครับแล้วจะรอดลูกเอ้ย